สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ โทรศัพท์มือถือ ผมว่า คนที่ซื้อรุ่นนี้ไป คนที่จะคุ้มที่สุดก็คือ คนที่ซื้อไปเล่นเกมนะ ผมไม่ใช่บอกว่ามาเล่นเกมดีที่สุด แต่ผมบอกว่าสำหรับคนที่งบน้อยที่สุดอยากได้มาเล่นเกม เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ย คือรุ่น Infinix Hot 30i นะครับ งบไม่ถึง 4,000 บาท ได้แรมมาตั้ง8กิก ROM 128 กิกเลยนะครับ แล้วก็ได้เป็น CPU Unisoc ไอ T606 ประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่รู้ไม่เคยได้ยิน เอาจริงๆผมไม่เคยได้ยิน CPU ตัวนี้เลย แต่ผมว่า มันสำหรับเกม gaming ที่คนงบน้อยสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วก็ ตั้ง frame rate ที่ต่ำแล้วก็คุณภาพต่ำมันก็จะเล่นสามารถเล่นได้ลื่นเลยนะ ถือว่าลื่น ถือว่าใช้ได้เลยแหละ แล้ว เราจะมาแกะกล่องกันว่าไอ้เครื่องเนี้ย มันดียังไง แล้ว จอภาพเป็นยังไงบ้างนะมาแกะพร้อมกันเลยครับ แกะมาใช้งานให้ต้อง นั่นดีซีลมาดี เครื่องนี้เป็นของน้องชายที่ซื้อให้พ่อใช้นะ แต่ผมสำหรับคนที่งบน้อยอ่ะก็สามารถซื้อที่ไปเล่นเกมได้ ซื้อให้ลูกไปเล่นเกมได้ถ้าลูกอยากเล่นอยากได้ที่เครื่องเล่นเกมมันงบไม่ถึง5,000อะไรประมาณเนี้ยนี่งบไม่ถึง4,000ตัวเนี้ย ผมแนะนำเลย เพราะว่าสามารถตั้งต่ำๆได้มาเปิดข้างในดูเอาผิดเปิดผิดทาง โอ้ข้างในเป็นเครื่องสีขาว เดี๋ยวเอาใหม่ปึ๊บ เดี๋ยวสัมผัสตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องเดี๋ยวออกมาเลย แป๊บนึงนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบต5,000 มิลลิแอมด้วยครับ แล้วก็สายชาร์จแบต Type C ด้วยนะ โคตรคุ้มอ่ะ ราคาไม่ถึง 4,000 อ่ะ 3,990 ก็ 4,000 นะครับ เอาตีไป 4,000 ตัวนี้มีติดฟิล์มมาให้แล้ว เดี๋ยว ผมเปิดเครื่องก่อน ดูนะครับ กล้องนี่ใหญ่มาก กล้องหลังนี่น่าจะเป็น 13 ล้าน แล้วก็มีแฟลชให้ ตัวนี้น่าจะเป็นแค่กล้องหลักมันคือ 13 ล้าน กล้องหน้าเท่าไหร่ไม่แน่ใจ แต่ตัวเครื่อง ข้างๆนี้น่าจะเป็นตัวสแกนนิ้วได้ด้วยนะครับ ลบเสียง ตัวเครื่องข้างๆ สัมผัสคือไม่ได้หนักเลยอ่ะ เบา เดี๋ยวแป๊บนึง กำลังโหลดอยู่ อ๋อ นี่ เดี๋ยวผมตั้งค่าให้พ่อด้วย ปั๊บ สัมผัสถือว่าดี แล้วก็ อัตรา frame rate ที่หน้าจอให้มา 90 เฮิรตซ์ กลางๆ กำลังดีสำหรับงบคนที่มีงบน้อย แต่อยากได้เครื่องมาสำรองใช้ แล้วก็มาเล่นเกมแบบ รอเรามีตังค์แล้วไปซื้อเครื่องใหม่อะไรประมาณเนี้ย ผมว่าเหมาะเลยนะ มาดูในกล่องว่าในกล่องมันให้อะไรมาบ้างครับ ในกล่องนี่มีใบเสร็จด้วย มีเคสใส่ให้นะครับ นี่ราคานี่เลย 3,900 3,900 แล้วก็10 บาท น่าจะรูปบัตรมาแล้วน้องผม แล้วก็มีใบเสร็จ ไม่รู้ ก็คู่มือ ข้างในมีหัวชาร์จให้ด้วยนะครับ หัวชาร์จก็เป็นของมันเองนั่นแหละ หัวชาร์จ แล้วก็เป็น สายชาร์จ USB Type C USB to Type C ดีครับผม ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาดูเครื่องกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวข้ามไปก่อน ผมจะพูดถึงเครื่องตัวนี้เนาะ จับ Wi-Fi แป๊บนึง เดี๋ยวผมจะขอพูดเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้ก่อน ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มันเหมาะกับสำหรับคนที่แบบงบน้อย แล้วอยากเอามาเล่นเกมก่อน ตัวนี้เป็นเครื่องสีขาวนะ มันมีทั้งหมดอ่ะ3สี ก็ไปดูได้ก็จะมีทั้งหมด3สี แล้วตัวเรื่องเครื่อง เหมือนมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะ แต่เนี่ยเห็นเลยเหลี่ยมๆ แต่ที่จริงมันไม่ได้เหลี่ยมนะ มันเป็นเราจับอะสัมผัสจริงๆมันลื่นไปเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ดูถาดใส่ซิมนะครับผม เนี่ยใส่ได้3สล็อตเลยนะ ใส่ซิมได้2ซิม แล้วก็ สามารถใส่ SD card ได้อีกน่าจะรองรับ 128 กิกอะ โอ้โคตรดีอะ คือตัวเนี้ย ที่มันเด่นๆก็คือให้แรมมาทั้งหมด8 กิก แล้วก็รอม 128 คือเหลือๆเลยนะครับ คืออย่างที่ผมบอกครับผม ไอ้เครื่องเนี้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ซิมก่อนแป๊บนึง โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ ใครที่ซื้อมาใช้อะสำหรับเล่นเกมพอ พังๆรอมีตังค์หรือซื้อเครื่องใหม่เงี้ยผมว่าโคตรคุ้มเลยนะ แล้วการสัมผัสถือว่าดีมากๆเลยครับผม มันเป็นจอ 90 เฟรม 90 เฮิรตซ์อะ 90 เฟรมนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้เนาะก็คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ใช้รอเครื่องใหม่แต่พอเนี่ยใส่เคสไปแล้วโอเคนะไม่ได้น่าเกลียดอะเนี่ยถือว่าดีเลยแหละครับเนี่ยพอใส่เคสอะไรไปแล้ว ไม่ได้น่าเกลียดเลย ก็ประมาณนี้มันเป็นจอ 6.6 นิ้วด้วยนะถือว่าใช้งานได้ดีเลย ก็ตั้งแต่ Infinix เนี่ยเขามาตีตลาดอ่ะเขาก็ทำสเปคขึ้นมานี่คุ้มค่ามากเลยนะครับผม หลายรุ่นแต่ผมได้รุ่นนี้มาลองแบบสัมผัสกับมือก่อนเนาะเครื่องมันเบาจอมันใหญ่อ่ะ 6.6 นิ้วอ่ะ ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็จะลองใช้ไปอีกทีนึงก่อนว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่า เท่าที่ผู้คนที่ ใช้ไปเนาะหรือ ก็เห็นแบบว่าใครหลายๆคนที่ซื้อไปแล้วมีปัญหาแต่ต้องลองใช้อีกทีนึงนะก็บางคนที่ยังไม่ซื้อไปก็บอกว่ามันกลัวแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็นี่เลยผมซื้อให้พ่อผมใช้แล้วพ่อผมก็ใช้แบบโหดสมบุกสมบันมากแกเล่นทั้งวัน <laughs> เล่นทั้งวันจริงๆ แบต 5,000 นี่ก็น่าจะพอแกอยู่นะเพราะว่าแกเล่นแบบ ตื่นปุ๊บจนแบบดึกๆดื่นๆแกก็ยังไถจออย่างเดียวเลยแล้วลองดูว่าแกใช้แล้วจะมีปัญหาอะไรไหมเพราะถ้าแกใช้แล้วมีปัญหาแกต้องมาหาผมมาเป็นคนแรกอยู่แล้วให้ผมดูโทรศัพท์ให้โอเคยังไงคลิปนี้ผมก็ฝากยังไงก็ฝากกดไลค์เหมือนเดิมนะยังไงก็คนชอบก็กดติดตามผมไว้หน่อยนะครับมีอะไรก็แนะนำก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผม ยังไงก็เจอกันอีกคลิปต่อไปว่าผมจะมารีวิวโทรศัพท์รุ่นไหนหรือรีวิวอะไรอีก รถอะไรก็ประมาณนี้เนาะก็จะเหมือนเดิมนะครับมันช่วงนี้มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรก็มาถ่าย โทรศัพท์ให้ดูก่อนเพราะว่าโทรศัพท์นี่ผมก็ถือว่าซื้อบ่อยได้จับบ่อยมากเลยได้จับต้องบ่อยหลายรุ่นผมก็เลยมารีวิวความรู้สึก ความรู้สึกที่ใช้งานแล้วก็แล้วหลังจากนี้ใช้เป็นยังไงก็สอบถามได้นะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไง แล้วถ้าใครอยากดูคลิป จริงๆก็ จะคลิปเต็มๆอีกรีวิวอีกกล้องรีวิวกล้องรีวิวการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันครับผมจะเอาโหลดเกมนี้มาใส่เครื่องนี้แล้วก็ลองเล่นแล้วกันถ้าใคร สนใจก็ลองไปหาดูได้ครับประมาณ 3,900 นี่แหละ 3,990 บาทแต่มันจะมีอีกรุ่นนะแต่มันจะเป็นแรม 4 อยู่ 3,400 3,500 นี่แหละประมาณนี้แหละแต่เพิ่มอีก 400-500 มันก็ได้ตัวแรม 8 แล้วสามารถอัพได้ถึง 16 กิกด้วยนะเนี่ย อัพได้ถึง 16 ด้วยนะ 8 ไม่รู้ว่ามันอัพยังไงอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ประมาณนี้แหละครับผมถือว่าคุ้ม ได้แรม 8 ROM 128 แล้วก็เป็นที่ชาร์จเป็น Type C ด้วย ประมาณนี้แล้วที่สำคัญเนี่ยให้สายไอ้ที่แจ็ค 3.5 มาด้วยนะโอ้ gaming ชัดๆเลยเนี่ย โอเคยังไงคลิปนี้ก็ จะไปแล้วล่ะครับไม่มีอะไรมากแล้วฝากกดไลค์กดติดตามไว้เหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ